สวดแล้วดีฟังแล้วได้คาถามหาเศรษฐีมันสวดหรือฟังเป็นประจำหนุนดวงชะตาเปิดดวงเศรษฐีกิจการหน้าที่กลารงานจะเลย่นลุ่งเรลืองก้าวหน้าล่ำรวยเงินทองเงินไหลมาเทมามีโชคลาภเข้ามาไม่ขาด สวดทุกวันจะเกิดผลดีนักแลนะโมตัสสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ พะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะมะนีจินดาปิยังปัจจธานังยะสังทาสาทาสีโกมังปะสันติสะเนหังมาตาปุตตังวะโอละสังสัพเพชนะนา พระหูชะนาสัพเพปุลิสาพระหูปุลิสาสัพเพอิทธีพระหูอิทธิสาลังเกนังพระวันตุเมมะนีจินดาปิยังปัจจธานังยะสังทาสาทาสีโกมังปะสันติ สเนหังมาตาปุตรตังวะโอระสังสัพเพชะนาพระหูชะนาสัพเพปุลิสาพระหูปุลิสาสัพเพอิทธีพระหูอิทธีสาลาังเกนังพระวันตุเมมะนีจินดาปิยัง ปัจจทานังยะสังทาสาทาสีโกมังปะสันติสเนหังมาตาปุตรตังวะโอระสังสัพเพชนะนาพระหูชนะนาสัพเพปุริสาพระหูปุริสาสัพเพอิธิพระหูอิธิ สาลาังเกนังพระวันตุเมมะนีจินดาปิยังปัจจทานังยะสังทาสาทาสีโกมังปะสันติสเนหังมาตาปุตตังวะโอระสังสัพเพชนาะพระหูชนาะ สัพเพปุริสาพระหูปุริสาสัพเพอิทธีพระหูอิทธีสาลาังเกนังพระวันตุเมมะนีจินดาปิยังปัจจทานังยะสังทาสาทาสีโกมังปะสันติสเนหัง มาตาปุตตังวะโอละสังสัพเพชะนาพระหูชะนาสัพเพปุลิสาพระหูปุลิสาสัพเพอิทธีพระหูอิทธีสาลังเกนังพระวันตุเมมะนีจินดาปิยังปัจจธานัง ยะสังทาสาทาสีโกมังปะสันติสเนหังมาตาปุตตังวะโอระสังสัพเพชะนาพระหูชะนาสัพเพปุลิสาพระหูปุลิสาสัพเพอิตีพระหูอิติสาลังเกนัง พะวันตุเมมะนีจินดาปิยังปัจจธานังยะสังทาสาทาสีโกมังปะสันติสเนหังมาตาปุตตังวะโอละสังสัพเพชนะนาพระหูชนะนาสัพเพปุริสา พระหูปุริสาสัเพอิทธีพระหูอิทธีสาลังเกนังพระวันตุเมมะนีจินดาปิยังปัจจธานังยะสังทาสาทาสีโกมังปะสันติสเนหังมาตาปุตตัง วะโอระสังสัพเพชะนาพระหูชะนาสัพเพปุริสาพระหูปุริสาสัพเพอิทธีพระหูอิทธิสาลังเกนังพระวันตุเมมะนีจินดาปิยังปัจจธานังยะสังทาสา ทาสีโกมังปะสันติสเนหังมาตาปุตตังวะโอละสังสัพเพชะนาพระหูชะนาสัพเพปุลิสาพระหูปุลิสาสัพเพอิทธีพระหูอิทธิสาลังเกนังพระวันตุเม มะนีจินดาปิยังปัจจธานังยะสังทาสาทาสีโกมังปะสันติสะเนหังมาตาปุตตังวะโอละสังสัพเพชนะนาพระหูชนะนาสัพเพปุลิสาพระหูปุลิสา สัพเพอิทธีพระหูอิทธีสาลังเจนังพระวันตุเมมะนีจินดาปิยังปัจจธานังยะสังทาสาทาสีโกมังปะสันติสเนหังมาตาปุตตังวะโอระสัง สัพเพชะนาพระหูชะนาสัพเพปุลิสาพระหูปุลิสาสัพเพอิทธีพระหูอิทธีสาลาังเกนังพระวันตุเมมะนีจินดาปิยังปัจจธานังยะสังทาสาทาสีโกมัง ปสันติสเนหังมาตาปุตตังวะโอละสังสัพเพชะนาพระหูชะนาสัพเพปุลิสาพระหูปุลิสาสัพเพอิทธีพระหูอิทธีสาลาังเกนังพระวันตุเมมะนีจินดา ปิยังปัจจธานังยะสังทาสาทาสีโกมังปะสันติสะเนหังมาตาปุตตังวะโอระสังสัพเพชนะนาพระหูชนะนาสัพเพปุลิสาพระหูปุลิสาสัพเพอิทธี พระหูอิทธีสาลังเกนังพระวันตุเมมะนีจินดาปิยังปัจจธานังยะสังทาสาทาสีโกมังปะสันติสเนหังมาตาปุตตังวะโอระสังสัพเพชนาะ พระหูชนาสัพเพปุลิสาพระหูปุลิสาสัพเพอิทธิพระหูอิทธีสาลังเกนังพระวันตุเมมะนีจินดาปิยังปัจจทานังยะสังทาสาทาสีโกมังปะสันติ สเนหังมาตาปุตตังวะโอระสังสัพเพชะนาพระหูชะนาสัพเพปุริสาพระหูปุริสาสัพเพอิตีพระหูอิติสาลาังเกนังพระวันตุเมมะนีจินดาปิยัง ปัจจทานังยะสังทาสาทาสีโกมังปะสันติสเนหังมาตาปุตตังวะโอระสังสัพเพชนะนาพระหูชนะนาสัพเพปุลิสาพระหูปุลิสาสัพเพอิทธีพระหูอิทธี สาลังเกนังพระวันตุเมมะนีจินดาปิยังปัจจทานังยะสังธาสาทาสีโกมังปะสันติสเนหังมาตาปุตตังวะโอระสังสัพเพชนะนาพระหูชนะนา สัพเพปุลิสาพระหูปุลิสาสัพเพอิทธีพระหูอิทธีสาลังเกนังพระวันตุเมมะนีจินดาปิยังปัจจทานังยะสังทาสาทาสีโกมังปะสันติสเนหัง มาตาปุตตังวะโอระสังสัพเพชะนาพระหูชะนาสัพเพปุริสาพระหูปุริสาสัพเพอิทธีพระหูอิทธีสาลังเกนังพระวันตุเมมะนีจินดาปิยังปัจจธานัง ยะสังทาสาทาสีโกมังปะสันติสเนหังมาตาปุตตังวะโอระสังสัพเพชะนาพระหูชะนาสัพเพปุลิสาพระหูปุลิสาสัพเพอิทธีพระหูอิทธีสาลังเกนัง พระวันตุเมมะนีจินดาปิยังปัจจธานังยะสังทาสาทาสีโกมังปะสันติสเนหังมาตาปุตตังวะโอละสังสัพเพชนะนาพระหูชนะนาสัพเพปุลิสา พระหูปุริสาสัเพออิทธีพระหูอิทธีสาลาังเกนังพระวันตุเมมะนีจินดาปิยังปัจจธานังยะสังทาสาทาสีโกมังปะสันติสเนหังมาตาปุตตัง วะโอระสังสัพเพชะนาพระหูชะนาสัพเพปุลิสาพระหูปุลิสาสัพเพอิทธีพระหูอิทธิสาลาังเกนังพระวันตุเมมะนีจินดาปิยังปัจจธานังยะสังทาสา ทาสีโกมังปะสันติสเนหังมาตาปุตตังวะโอละสังสัพเพชะนาพระหูชะนาสัพเพปุลิสาพระหูปุลิสาสัพเพอิทธีพระหูอิทธีสาลาังเกนังพระวันตุเม มะนีจินดาปิยังปัจจทานังยะสังธาสาทาสีโกมังปะสันติสะเนหังมาตาปุตรังวะโอละสังสัพเพชนะนาพระหูชนะนาสัพเพปุลิสาพระหูปุลิสา สัพเพอิทธีพระหูอิทธีสาลังเจนังพระวันตุเมมะนีจินดาปิยังปัจจธานังยะสังทาสาทาสีโกมังปะสันติสเนหังมาตาปุตตังวะโอระสัง สัพเพชะนาพระหูชะนาสัพเพปุลิสาพระหูปุลิสาสัพเพอิทธีพระหูอิทธีสาลาังเกนังพระวันตุเมมะนีจินดาปิยังปัจจทานังยะสังทาสาทาสีโกมัง ปสันติสเนหังมาตาปุตตังวะโอระสังสัพเพชะนาพระหูชะนาสัพเพปุริสาพระหูปุริสาสัพเพอิทธีพระหูอิทธิสาลาังเกนังพระวันตุเมมะนีจินดา ปิยังปัจจทานังยะสังทาสาทาสีโกมังปะสันติสเนหังมาตาปุตตังวะโอละสังสัพเพชนะนาพระหูชนะนาสัพเพปุลิสาพระหูปุลิสาสัพเพอิทธี พระหูอิทธีสาลังเกนังพระวันตุเมมะนีจินดาปิยังปัจจธานังยะสังทาสาทาสีโกมังปะสันติสเนหังมาตาปุตรังวะโอระสังสัพเพชนาะ พระหูชนาสัพเพปุลิสาพระหูปุลิสาสัพเพอิทธีพระหูอิทธีสาลาังเกนังพระวันตุเมมะนีจินดาปิยังปัจจธานังยะสังทาสาทาสีโกมังปะสันติ สเนหังมาตาปุตตังวะโอระสังสัพเพชะนาพระหูชะนาสัพเพปุริสาพระหูปุริสาสัพเพอิทธีพระหูอิทธิสาลังเกนังพระวันตุเมมะนีจินดาปิยัง ปัจจทานังยะสังทาสาทาสีโกมังปะสันติสเนหังมาตาปุตตังวะโอระสังสัพเพชะนาพระหูชะนาสัพเพปุริสาพระหูปุริสาสัพเพอิทธีพระหูอิทธิ สาลังเจนังพระวันตุเม